สอนใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้มีลูกเล่นน่าสนใจใน CapCut นั่นเอง วันนี้มากันแล้วนะครับกับเทคนิคการตัดต่อคลิปนั่นเองที่ไม่ได้ทำมานานมาก แต่ว่าวันนี้เทคนิคเจ๋งๆที่จะมาบอกทุกคนกันคือ เทคนิคการใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้มีลูกเล่นแบบนี้ดูน่าสนใจได้ใน CapCut ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ วิธีการที่เราจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ง่ายมากครับ บอกเลยว่าใครที่ทำไม่เป็นทำตามได้ทีละ step เลยนะครับ คือให้คุณกดตรงนี้ครับ คือระบบเสียงตรงนี้เลยครับ แล้วก็คุณจะเห็นคำว่าเสียงเอฟเฟกต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้คุณกดเสียงเอฟเฟกต์ไปได้เลย นี่คือเสียงเอฟเฟกต์ของเราที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ปรบมือ ชายโยอันนี้ได้บ่อยอันนี้ครับ ถ่ายรูปเสียงถ่ายรูปนะครับ ซึ่งนี่แหละครับคุณก็สามารถเลือกได้เลยว่า คุณอยากได้เสียงเอฟเฟกต์แบบไหน จะมีอันที่ชิวใช้บ่อยๆคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลง แล้วก็นี่อันนี้อันหนึ่ง หรือว่าอันนี้ อันนี้คืออันที่คิวใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆ อันนี้มาแกะให้ดูเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเสียงเอฟเฟกต์ที่ต้องการได้แล้ว ให้กดที่บวกได้เลยนะครับ อย่างเช่นคิวต้องการจะเอาเสียงเอฟเฟกต์เสียงเตือนอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ปะคิวก็ทำการกดบวกไปได้เลยครับ จากนั้นตัวเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ข้างในคลิปของเราแล้วนะครับ จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ คุณก็สามารถเลื่อนเสียงเอฟเฟกต์ของเราเนี่ยไปอยู่ในวินาทีที่คุณต้องการจะวางไว้ได้เลย สมมุติว่าคิวอยากจะเอาเสียงเอฟเฟกต์เสียงเตือนเนี่ยมาไว้ตรงวินาทีที่ประมาณ
ไงให้พรีเมียมได้เหมือนใช้คอมหลัก มา
วินาทีที่ 4 คิวจะเอาเสียงเตือนอันเนี้ย
ตัดต่อภาพ
เนี่ยอันเนี้ยไปไว้ตรงวินาทีที่ 4 คิวก็สามารถกดที่เสียงเตือนอันนี้ครับ กดได้เลยนะ กดได้เลยนะครับ สีฟ้าอันนี้ดูตามในคลิปได้เลยแวบ เห็นไหมแล้วคุณสามารถจับเลื่อนไปทางขวาได้เลยนะครับ จับเลื่อนไปตำแหน่งวินาทีที่คุณต้องการอ่ะ เอาไปวางไว้ได้เลย ของคิวก็จะเป็นวินาทีที่ 4 ใช่ไหมคิวก็จับวางเอาไว้ในวินาทีที่ 4 แล้วก็วางไว้ได้เลยครับ เท่านี้เองเสร็จแล้วไหนมาฟังกัน
ใช้คอมหลัก มาเริ่มที่สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมี
เห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้มันเป็นประมาณนี้ และถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงคุณก็จับเลื่อนไปทางซ้ายอีกนิดนึงก็ได้แบบเนี้ยจับเลื่อนให้เรียบร้อยนะครับนี่เนี่ยแล้วก็ลองฟังดูอีกรอบหนึ่งนี่คือวิธีการง่ายมากเลยนะที่ใส่เสียงเอฟเฟกต์เพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันมีเท่านี้เองนะแล้วมันทำให้คลิปของคุณเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยแค่ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะยังไม่ได้ไปถึงเรื่องการใส่คำพาดหัวเนี่ยนี่เป็นเทคนิคง่ายๆที่คิวมาบอกทุกคนกันในวันนี้ทำได้ง่ายมากนะครับลองไปเล่นดูนะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูอีกอันหนึ่งกดที่เอฟเฟกต์นะครับจากนั้นเอาฟาดบ้างดีกว่าอันนี้บ้าง อันนี้ใช่ไหมก็กดบวกไปเหมือนเดิม นะครับทีนี้คุณก็เลื่อนได้เลยจับเลื่อนได้เลย กดคลิกค้างไว้นะครับเลือกค้างไว้แล้วก็เลื่อนได้เลย เอาไว้ประมาณนี้
คุณต้องมีคอนเทนต์ซะก่อนว่าคุณจะตัดต่อภาพอะไร
เห็นไหม โอ้โหดูดีมากดูดีมากนะครับแล้วเอฟเฟกต์ของ CapCut เนี่ยเขามีเยอะมากๆนะเป็นร้อยกว่าอันเลยอะให้คุณสามารถไปเลือกเล่นได้เลย ไปเลือกใช้ได้ตามใจชอบได้เลยนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆในการใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้มีลูกเล่นน่าสนใจได้ใน CapCut ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คิวด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ายังติดตรงไหนไม่เข้าใจยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์มาข้างใต้มาคุยกันได้ว่าคุณติดปัญหาหรือเปล่าถามคิวได้เลยถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามช่องครูคิวไว้ด้วยนะครับและเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ